อ่ะอันนี้เรามาดูกันว่าเราจะฆ่า พวกด้วงเนี่ยทีเดียวตายได้ไหมโหเยอะเลย เห็นไหมครับทั้งดงตายทั้งดงเลยสวัสดีครับผมช่อง Takoyaki Channel วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับคอนเทนต์อาชีพ Royal Guard แต่ว่า Royal Guard รอบนี้ของผมได้เติบโตมาแล้วตอนนี้เลเวล124แล้วนะครับ จากคลิปก่อนเราได้ไปวักวักโชว์การไปวักวักใช่ไหมครับตอนเลเวล103แล้วตอนนี้เลเวล124แล้วเนี่ยเราก็จะพาทุกคนนะครับไปดันด้วงที่เป็นดันที่เวลได้ดีที่สุดแล้วสำหรับคนที่เลเวล124ถึง150เลยแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูที่ดันด้วงเนี่ยเราก็ต้องมาศึกษากันครับว่าด้วงเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นอุปสรรคสำหรับอาชีพ Royal Guard บ้าง ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่าที่ดันด้วงเนี่ยจะมีมอนอยู่2ตัวครับก็คือด้วง2ตัว ด้วงตัวหนึ่งเนี่ยจะต้องการ ฮิตที่435แล้วก็ด้วงอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะมีเลือดอยู่ที่ 67,700 เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็มีอยู่แค่2อย่างก็คือต้องทำให้ฮิตของเราเนี่ยมีฮิตอยู่ที่435แล้วก็เราจะต้อง cannon บวกกับ overband เนี่ยให้ได้ 67,700 ให้มากกว่านะครับเราก็จะสามารถ one hit kill ด้วงได้ทั้ง2ตัวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวนะครับนั่นก็คือ status ก่อนอย่างแรกเลย ความสำคัญที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือ DEX 100นะครับเพื่อที่จะเอาฮิตให้สูงที่สุดนะครับแล้วก็ AGI Vit ยังเท่าเดิมนะครับ Strength เนี่ยเตรียมจะอัพให้ถึง120ครับเพื่อที่จะใช้เท้าเทียม Strength นะครับแล้วก็อัพ luck เนี่ยมันได้5ฮิตนะครับบางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่า luck 3เนี่ยได้ฮิต1เพราะฉะนั้นการที่อัพ DEX ไปมากกว่านี้อัพ luck คุ้มกว่าครับเพราะว่า luck 3เนี่ยใช้ point แค่9แต่ว่าอัพ DEX 16เนี่ยได้ฮิต1ใช่ไหมครับเพราะงั้นใช้ point 9ได้ฮิต1กับ16ฮิต1เนี่ย luck จะเริ่มคุ้มกว่าแล้วครับเพราะงั้นเราจะอัพ luck เพื่อเพิ่มฮิตเข้าไปอีก ถ้า stat จะประมาณนี้400ฮิต425ใช่ไหมครับและอย่าลืมว่าเรามียาพิเศษครับนั่นก็คือยาตัวนี้ ยาตัวนี้ ได้ฮิต10จำได้ใช่ไหมครับว่าด้วงเนี่ยมันต้องการฮิต435เพราะฉะนั้น stat แบบนี้เลเวลเท่านี้แล้วก็ยาตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้เราฮิต435ได้สบายๆก็จะทำให้เราตีด้วงเนี่ยได้โดน 100% นะครับแต่อนาคตถ้าเราเวลมากกว่านี้ประมาณ10เนี่ย ยานี้ก็จะไม่ต้องใช้ละเพราะงั้นใช้ยานี้ไปก่อนเอาไว้เวล134เมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะฮิต435ได้ ต่อไปก็คือของสวมใส่นะครับ ของสวมใส่เนี่ยก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับหมวกไลเวิร์ดเพื่อประหยัด SP นะครับแล้วก็ แว่นฮอกอายเพื่อเอาฮิต10เหมือนเดิมแล้วก็ ปักดูดเพื่อที่จะได้ประหยัดปั๊มนะขี้เกียจกดปั๊มบ่อยๆเสื้อก็เป็นเสื้อไล่เหมือนเดิมเสื้อไล่ดู SP นะครับ ต่อไปก็ อาวุธเราจะเลือกใช้เป็นหอกอิมนะครับหอกอิมเนี่ยเป็นหอกที่ดีที่สุดสำหรับ Royal Guard ใน patch นี้แล้วครับ เราก็ใช้บวก10ประมาณสักบวก8บวก10ก็ได้ครับแล้วก็การ์ดไม่ต้องกระถึงกับ White Knight ก็ได้ครับใช้การ์ด Archer Skeleton ที่ทำให้ตีไกลแรงขึ้น 10% ก็ได้ครับ Cannon Spear แรงขึ้น10 เปอร์เนี่ยก็น่าจะทำให้ตายได้เหมือนกันแล้วก็ Orb ก็เป็น Expert ก็ได้ครับเอาไว้ใช้ยาวๆได้ แล้วก็โล่เราก็ใช้เป็นโล่เนี่ย Big Foot นะครับโล่ถูกๆเอาไว้กันทำให้เราถึกขึ้นนะ 100% แล้วก็ muff นี่เราจะใช้ Deviling ก็ได้ใช้การ์ด Relic ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใช้ Deviling เนี่ยเราก็จะประหยัดปั๊มได้มากขึ้นอีก ถ้าเราใช้ไซส์เซตแบบที่ผมบอกเนี่ยจะแทบไม่ต้องปั๊มเลยนะครับ แต่ถ้าใช้ Relic เนี่ยก็อาจจะต้องปั๊มมากขึ้นหน่อย แต่ Yellow มันไม่ได้แพงนะ Yellow ไม่ได้แพงก็ปั๊มพอปั๊มได้ฮะ แล้วก็รองเท้าอันนี้รองเท้าผมนำเสนอรองเท้าอันนี้เลยก็คือ Fighting แล้วก็ Runaway แต่ถามว่าทำไมต้องใส่แค่ใส่ Runaway ใช่ไหมครับ เราใส่เนี่ยเพื่อที่จะเอา Fighting เนี่ยเอาฮิต5ครับ แล้วก็ Attack นิดหน่อย แต่ว่า Runaway เนี่ยคือมันจะไม่มีผลเสียอะไรกับเราครับ ถ้าเราไปใส่ Muscle Full ไปใส่ Hawk Eye เนี่ยมันจะทำให้เราดูด SP และทำให้เราตีเบาด้วย แล้วตัวเนี้ยที่สำคัญคือมันถูกครับ 1 คู่เนี่ยแค่ M เดียวนะครับเพราะงั้นรีบไปซื้อนะผมพูดไปแล้วเนี่ยจะมีคนไปตัดหน้าซื้อแน่นอน M เดียวแต่ประโยชน์เยอะมากใช้ได้ยาวๆมันได้ฮิต5นะครับ ต่อไปก็คือบาโกะเหมือนเดิมนะ แรกๆอาจจะจำเป็นต้องใช้แต่อนาคตถ้าสมมุติเราเริ่มตีแรงขึ้นมากๆเนี่ยเราอาจจะถอดบาโกะไปใส่ แหวน EXP ก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมว่าต้องใส่ก่อนเพราะตอนนี้ damage ก็ปิ่มๆและเกือบจะไม่ตายอยู่ครับ เพราะงั้นเนี่ยของสวมใส่ผมก็มีประมาณนี้แล้วก็ costume ก็ไม่มีอะไรมากก็คอสฟ้าเหมือนเดิมนะแล้วก็ ผมจะใส่หมวกดู SP ด้วย แต่จริงๆแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะว่าไม่มีจะไหวไหม แต่ถ้ามีเนี่ย SP ไม่มีวันหมดแน่นอนนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของ skill นะครับ skill ก็เหมือนเดิม Overband เวล5นะครับ สิ่งที่สำคัญ แล้วก็ Cannon Spear เพราะว่า Overband ทีเดียวเนี่ยเรามันไม่ตายอยู่แล้วครับมันเราต้องใช้ Cannon Spear เนี่ยช่วยเสริมเข้าไปนะครับ Cannon Spear 1ที แล้วก็ Overband ตามเนี่ยรับรองตายแน่นอน แล้วก็อีก skill ที่สำคัญนะครับ ก็คือ skill นี้ Shield Spell Level 1 ก็คือ level 1เนี่ยเรามันจะให้คุณสมบัติก็คือเราจะเอามันจะเอา def เนี่ย มาเพิ่ม Attack เรา แล้วก็ผมจะใช้โล่เมื่อกี้ลืมบอกในช่วงของการใส่ของสวมใส่ใช่ไหมครับ ใช้โล่กุหลาบเนี่ยได้ป้องกัน 130เนี่ยเอามาสลับ เพราะว่าโล่อิมเนี่ยมัน 120 ใช่ไหมครับ อย่างน้อยๆโล่กุหลาบมันก็เพิ่มอีก 10มันก็ยังดีนะแล้วก็สลับเป็นโล่ กุหลาบก่อน แล้วก็กด Shield Spell มันจะทำให้เราได้ Attack เพิ่มอีก 130 แล้วพอเราจะไปตีด้วงเนี่ยเราก็สลับมาเป็นโล่กันแมลงเหมือนเดิมนะครับ อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปครับก็ด้วงเนี่ยมันแพ้ไฟใช่ไหมครับ เราจะต้องเคลือบไฟไปด้วย เพื่อที่จะทำให้เราตีด้วงแรงขึ้น ผมก็เลยปั้นเสกมาเพื่อที่จะเคลือบไฟโดยเฉพาะ ถ้าไม่มีเสกก็ใช้ใบไฟก็ได้ครับ แต่ต้องกดบ่อยหน่อย แล้วก็เปลืองนิดนึง แต่ถ้ามีเสกเนี่ยก็จะประหยัดไปได้ครับ ไปเราไปลุยกันเลย โอเค เราก็มาถึงนะครับโอ้โหดูเยอะไม่ไหวไปก่อน โอเค มาถึงแล้วเราก็ buff โล่เรียบร้อยฮะได้ attack เพิ่มมาแล้วครับ130แล้วก็สลับกลับมาโล่เหมือนเดิม นะ โอเค แล้วก็อย่าลืมกดยาฮิตนะครับ โอเคฮิตแล้วก็435ละ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่าเราจะฆ่า พวกด้วงเนี่ยทีเดียวตายได้ไหมโหเยอะเลย เห็นไหมครับทั้งดงตายทั้งดงเลย เราก็สบายๆเห็นไหมเราก็ เป็น Royal Guard เนี่ยเราก็ไม่น้อยหน้า Ranger เห็นไหมครับRanger เขา arrow ได้ง่ายๆที่เนี่ยมันใส่ของ ง่ายๆเขาก็มาได้แล้ว Royal Guard เราเนี่ยต้องมีของเยอะสักนิดนึง มีเรื่องฮิตเรื่องอะไรให้มาเกี่ยวข้องนิดนึง นะครับเราก็จะเวลได้สบายๆแล้ว SP ก็มีวันหมดแล้วเนี่ย SP มันก็รีทันนะเพราะว่าเรามีเสื้อ กร SP ด้วยแถมเรามีพวกมัฟมังกรไรเวิร์ดแต่บางทีมันจะมีเศษไม่ตายอย่างนี้บ้างนะเพราะบางทีเราผิดมุม แล้วก็ผมแนะนำนะครับว่าเราอยากให้ใช้เป็นมุมเฉียง เนี่ยมุมเฉียงเงี้ยจะง่ายจะดีกว่า มันจะไม่ค่อยบั๊ก ถ้ามุมตรงเนี่ยมันจะบั๊กง่ายเพราะบางทีตัวที่อยู่ข้างบนนิดนึงมันจะไม่โดน Cannon Spear เนี่ยเอาเดี๋ยวมาล่างมานิดนึงครับ Overband ทีนึงถ้ามัน Cannon Spear โดน Overband 2 hit เนี่ยยังไงก็ตายอะเพราะว่า เลือดมันเนี่ย67,000แต่เราทำ damage ได้ประมาณเนี่ยเกือบสัก 70,000นะประมาณ 7-8 หมื่น นะตายทั้งดงเลย ก็สบายๆก็เนี่ยก็ที่นี่ก็เวลได้เรื่อยๆนะ ในการใส่ของกับ status แล้วก็ skill แบบที่ผมแนะนำนะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับการที่เราจะเอา Royal Guard ไปโซโล่ด้วงได้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเพราะงั้นเราจะต้องศึกษาตัวด้วงตัวมอนก่อนว่า มันต้องการอะไรเราก็แค่ทำ ตอบโจทย์มันให้ได้ ถ้าเราตอบโจทย์ได้แล้วเนี่ยเราก็จะได้ไปลุยได้อย่างสบายใจเวลได้ชิวๆเลยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปคอนเทนต์แบบนี้ต่อไป สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ